ศิลปะตะวันตก หมายถึง ศิลปกรรมของกลุ่มประเทศในยุโรป ปัจจุบันรวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วย มีรากฐานมาจากศิลปะของอียิปต์และกรีก ซึ่งเป็นวัฒนธรรมยุคโบราณของโลก และพัฒนาขึ้นมาภายใต้อิทธิพลของคริสตศาสนา เป็นต้นแบบของศิลปะสากลในยุคปัจจุบัน ประวัติศาสตร์ของยุโรปแบ่งอย่างกว้างได้เป็น สี่ ยุค คือ หนึ่ง ยุคก่อนประวัติศาสตร์ สอง ยุคโบราณ สาม ยุคกลาง สี่ ยุคใหม่ และวันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องยุคโบราณ
ศิลปะบาบิโลน อยู่ช่วง เจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตศักราช มีสิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเสียงมาก และเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปคือ สวนลอยแห่งบาบิโลน โดยสร้างส่วนสูงให้สูงจากพื้นดิน ใช้อิฐซ้อนกันขึ้นไป วางผังลดหลั่นกัน และมีความสลับซับซ้อน ตามซุ้มประตูต่างๆ ประดับด้วยภาพสลักขนาดมหึมา ปัจจุบันสวนแห่งนี้ถูกทับถมปรักหักพังไปหมดแล้ว เหลือเฉพาะฐานรากบางส่วนเท่านั้น
ศิลปะอัสซีเรียน ศิลปะงานแกะสลักที่มีชื่อเสียงเป็นรูปสิงโตกำลังกัดเด็กหนุ่ม พบในพระราชวังเมืองนิมรุตในอัสซีเรีย งานชิ้นนี้ปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์บริติช กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ประติมากรรมลอยตัวชิ้นนี้สำคัญที่ติดตั้งตามทางเข้าพระราชวังมีสิงโตขนาดใหญ่ เป็นสิงโตมีปีก ส่วนงานสถาปัตยกรรมของอัสซีเรีย มีอาคารก่ออิฐเป็นโครงสร้างหลัก เป็นรูปโค้งรับน้ำหนัก และใช้อิฐและหินก่อเป็นกำแพง ตกแต่งภายในด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนัง และกระเบื้องเคลือบเป็นรูปสิงโต
ศิลปะเปอร์เซีย อยู่ในช่วง หนึ่งพัน ปีก่อน คศ อารยธรรมของเปอร์เซียมีชื่อเสียงโดดเด่นในสถาปัตยกรรมที่มีการตกแต่งภายในอย่างสวยงาม มีงานประติมากรรมใช้ในการตกแต่งสถาปัตยกรรม ได้แก่ เสาหินวัวคู่ ประดับพระราชวังที่เมืองเปโซโปลิส
ศิลปะกรีก ชาวกรีกเป็นมนุษย์เผ่าพันธุ์อินโดยุโรเปียนที่อพยพเคลื่อนย้ายลงสู่แหลมบอลข่านตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนกระทั่งปี สองพัน ก่อนคริสตศักราช จึงได้ตั้งหลักที่เป็นประเทศกรีซในปัจจุบัน ประกอบด้วยสองรัฐใหญ่คือ เอเธนส์กับสปาร์ตา ชาวกรีกมีการศึกษาศิลปวิทยาจนมีความเจริญด้านทางวิทยาศาสตร์ อักษรศาสตร์ ปรัชญาและการปกปกครอง ศิลปะกรีกและความเจริญ เป็นแบบทางศิลปะของมนุษยชาติตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงปัจจุบัน
ศิลปะโรมัน ศิลปะโรมันส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลจากกรีก ซึ่งมีองค์ประกอบที่ประณีตงดงามและแต่ศิลปะของโรมันเน้นความใหญ่โตมโหฬาร มีความหรูหรา สง่างาม มั่นคงแข็งแรง สถาปัตยกรรมโรมันมีชื่อเสียงมาก โรมันเป็นชาติแรกที่คิดค้นสร้างคอนกรีตได้ สามารถใช้คอนกรีตหล่อขึ้นเป็นโครงสร้างรูปโดม ช่วยทำให้การก่อสร้างอาคารที่มีขนาดใหญ่ขึ้น สถาปัตยกรรมของโรมันที่มีชื่อเสียงได้แก่ วิหารพาร์เทนอน โคลอสเซียม เป็นสนามกีฬารูปกลมรีขนาดใหญ่มหึมา สามารถบรรจุคนได้ถึงห้าหมื่นคน นอกจากงานสถาปัตยกรรมดังกล่าวแล้ว ชาวโรมันยังสร้างสะพานโค้งข้ามแม่น้ำ และส่งน้ำข้ามหุบเขาต่างๆ เป็นจำนวนมาก สิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกคือประตูชัย สร้างเพื่อสรรเสริญและฉลองชัยของทหารโรมัน โดยสร้างเป็นประตูโค้งขนาดใหญ่สำหรับให้ทหารเดินทัพผ่านเมื่อออกสงครามหรือภายหลังได้รับชัยชนะ ประดับด้วยภาพประติมากรรมนูนสูงอย่างสง่างาม
ของโรมัน ที่มี
ศิลปะไบแซนไทน์ ประมาณคริสต์ศักราช สี่ห้าห้า ศิลปะไบแซนไทน์เป็นศิลปะที่มีลักษณะเชื่อมโยงความคิดเห็นและรูปแบบระหว่างตะวันตกและตะวันออกเข้าด้วยกัน มีศูนย์กลางเป็นกรุงคอนสแตนติโนเปิล ศิลปะที่มีลักษณะใหญ่โตคงทนถาวร ประดับตกแต่งด้วยการใช้พื้นผิวอย่างหลากหลาย งานสถาปัตยกรรม